สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้วันเสาร์ที่ 14 พฤศจิกายน 2563 นะ ตอนนี้เวลา 11 โมง 20 นาที ก็ได้แล่นรถขึ้นมาบน ถนนชลมารควิถี ซึ่งเป็นสะพานปูน ก็สร้างเสร็จน่าจะเป็นปีแล้วแหละ แต่ว่า คนก็ ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะ เมื่อ 2-3 วันก่อนก็ได้ถ่ายตอนกลางคืนไง แต่วันนี้กำลังจะเข้ากรุงเทพอีกแล้ว ก็เลยถ่ายตอนนี้แหละ
ไปทำไมกรุงเทพ
ไปทำไมกรุงเทพ คือมีนัดกับนักเรียนนักศึกษา เขาชวนกันไปกิน อาหารที่แมคโดนัลด์อีกแล้วไงคุณ หน้าสตรีวิทยานั่นแหละ เราก็ไปช่วยอุดหนุนเขาประจำแหละ เพราะเศรษฐกิจอย่างนี้ไงคุณ กระตุ้นเศรษฐกิจ ไปอุดหนุนแมคโดนัลด์หน่อย แล้วก็ไปกิน แต่ไม่ค่อยได้กินนะของน้องทรายอ่ะ คือหาที่ไม่เจอแล้วเราก็ร้อนเกินกว่าจะไปเดินเบียดกับคนไง ก็อุดหนุนแมคโดนัลด์เนี่ยนะ เกือบ2 มื้อ คือเช้าเนี่ย ถ้าไม่มีลดราคาอาหารนะ จะเป็นแฮมหรือเป็นไก่เงี้ย ชุดละมีทั้งน้ำทั้งอะไรเนี่ยก็198ประมาณน่ะเนาะ ไปมื้อแรกก็1ละ แต่ที่สำคัญคือห้องน้ำไงคุณ เราไปอยู่ตรงนั้นเพื่อห้องน้ำโดยเฉพาะเลยอะ่ะ เพราะว่าห้องน้ำมันหายากไงคุณเขาไม่ เอากทมเขาไม่ได้เอาห้องน้ำมาให้ไง เราก็ต้องอาศัยแมคโดนัลด์เนี่ยนะแต่ว่า อุดหนุนอาหารเขาอะแล้วพอ เกินเที่ยงไปบ่าย 2บ่าย 3ก็หิวอีกแล้วไง ก็อีกมื้อหนึ่ง เราก็ไม่ได้ไปอาศัยเขาฟรีนะ ก็ไปช่วยอุดหนุนเขาด้วยไง เดี๋ยวจะหาว่าพวกเราไปแล้วไปเปลือง ห้องน้ำเปลืองน้ำ อย่างเงี้ยเราก็เลยอุดหนุนเขาด้วยวิธีนี้ ทีนี้พอออกมาตรงนี้แล้วก็เลยถ่ายตอนกลางวันให้คุณดูเนาะ แล้วถ้าขากลับตอนคืนคงไม่ได้ถ่ายแล้วแหละเพราะอะไรอ่ะเพราะว่าคราวที่แล้วถ่ายไปแล้วไง นี่ขับเร็วนะคุณก็จะ มึนๆตาหน่อยเนาะเพื่อนเคยแย้งมาว่าดูที่นี่เอ๋ไม่รู้ให้ดูอะไรหน้ามืดอะไรนะมึนหัวไปหมดเลยอ่ะ เพราะว่าขับเร็วไงแต่ขับไม่เร็วมันก็กว่าจะถึง จะใช้เวลานานไงถ้าเราไปแบบนี้ประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งแล้วก็จะถึงไง ก็ดูอย่างนี้แล้ว ถ่ายให้ดูตอนกลางวันไง ที่เคยบอกว่าถ่ายตอนคืนแล้ว เดี๋ยวมาถ่ายตอนกลางวันให้ดูหน่อย ตอนนี้ก็เกือบ 11 โมงแหละ หรือ 11 โมง20แหละ ลืม พูดไปพูดมาลืมคุณเลย ตรงนี้ก็ วันนั้นก็บอกว่าเป็นอะไรนะ เหมือน เรือใบอ่ะ เออ ใช่จริงๆแบบคุณดูสิ เดี๋ยวถ่ายใกล้ๆให้ดูนะ นี่เรือใบ เรือใบ ระวังมอไซค์คุณลม นี่เรือใบ แล้วข้างหน้าก็จะเป็นรูปปลา เออ ลืมถามที่จ่อยอีกแล้วอะว่า กี่กิโลที่เขาทำ ถนนชลมารควิถี คราวที่แล้วบอกว่าอยู่กลางทะเลไม่ถึงหรอกคุณ แต่หมายความว่า
เลาะชายฝั่ง
เลาะชายฝั่ง แต่ก็ไม่ได้ ติดพื้นดินไง ก็ห่างจากชายฝั่งมานิดนึงอะแหละ แต่ก็เหมือนกับว่าอยู่บนทะเลแหละ สะพานเนี่ยนะ วันนั้นพูดผิดไง ว่าอยู่กลางทะเลไม่ใช่หรอก กลางทะเลมันน่าเกลียดเกินไงคุณ พูดผิด พูดผิดขอโทษนะ คลิปที่แล้วน่าจะ vlog ที่ 166 วันนี้ก็จะเป็น vlog ที่ 167 ละ เพื่อนๆ ติดตาม กดติดตามกันบ้างนะจ๊ะ เพราะว่ายังไม่ไปถึงไหนเลยอะ แต่ไม่เป็นไรหรอก ก็ทำไปเรื่อยๆ ความสุขคุณ ถ่ายอะไรไปเรื่อยเฉยนู่น ดูนู่นนู่นนู่นทางนู้นน่ะนะ โอ้ แต่มันก็ติดไอ้สะพาน ไอ้อะไรนะ ลูก เขาเรียกอะไรละ ขอบสะพานน่ะ มองไม่ค่อยเห็นอะไร ก็พยายามจะเห็น แต่ก็กลัวจะไปบังคนขับรถเขาด้วยไง เดี๋ยวทัศนวิสัยไม่ดี เสียงกึ้งกึ้งในรถนี่ไม่ใช่อะไรหรอกคุณ เป็นคลื่นคลื่นให้ขับรถ ระวังระวังอ่ะ ระยะมันยาว เดี๋ยวจะง่วงเหงาหานอน เขาก็จะมีลูกคลื่นให้ตลอด เบาคุณลม วัดบนนู้นก็ยังไม่เคยขึ้นไปเลยอ่ะ นู้นไกลๆอ่ะ เที่ยวไปหลายๆจังหวัดแล้วเนาะ แต่จังหวัดนี้ก็ยังไม่ครบหรอกคุณ เพราะว่ามัวแต่ไปที่อื่นไง เหมือนใกล้เกลือกินด่างอะไร คือไปที่อื่นก่อน แล้วก็พอหมด กำลังจะไปตรงไหนก็ เข้ามาในสถานที่เราอยู่นี่แหละ แล้วก็เดี๋ยวตอนสายๆอ่ะ ไปถึงที่แมคโดนัลด์ถ้าเผื่อเจอสาวๆอีกก็คงจะได้ถ่ายรูปคราวที่แล้วถ่าย ผู้สื่อข่าว reporter คุณถาปณีเอียดศรีชัยไปแล้ว แล้วก็น้องที่เป็น นางงามของนครราชสีมาเอ้ยไม่ใช่ผิดนครศรีธรรมราช <laughs> พูดผิดสองจังหวัดนี่จำสับกันตลอดเลยอ่ะ นั่นแหละแต่ว่าวันเนี้ยถ้าเจอน้องโฟกัสนะ ไม่รู้จะมีโอกาสเข้าไปถ่ายเปล่าเนาะ ก็จะต้องมีคนอยากเข้าไปถ่ายกับน้องเขาเยอะๆแหละน้องนี่เก่งนะ หัวเร็วด้วยอ่ะ ตอบโต้ได้ไวมากเลยวันนั้นเห็นใครไปแช่งน้องเขาอะ ว่าอะไรนะ ให้ตายอ่ะเขาก็ฉลาดพูดนะเขาบอกว่าถ้าเขาตายอ่ะเขาก็ มองลงมาดูพี่อยู่ในนรกอะคุณแสดงว่าเขาขึ้นสวรรค์นั่น <laughs> แล้วก็ถามว่าไอ้พวกที่แก่ๆไปด่าเด็กเนี่ยเด็กมันโต้แบบเนี้ยอายไหมเนี่ยมันไม่ได้พูดอะไรมากหรอกแต่ คารมอะ แค่คารมก็กินคนแก่หมดแล้วอะ มันเก่งอะเด็กโฟกัสเนี่ยแล้วชอบตั้งแต่มันเล่นหนังแล้วไงน่ารักดีอะตอนโตก็ยังฉลาดอีกอะสวยด้วยอะ โอเค แค่นี้ก่อนเนาะ ถ้าไงคุณขา ไม่ค่อยได้บอกเลยอะ
กดไลค์ กดแชร์
กด Subscribe กดติดตามด้วยนะคะ
สับตะไคร้ให้ด้วย
เคยบอกว่าสับตะไคร้หน่อยเพื่อนก็ไม่รู้เราสับตะไคร้คืออะไร <laughs> เราก็ จะบอกตรงๆก็น่าเกลียดไง ทีนี้พอบอกว่าสับตะไคร้เพื่อนไม่รู้เรื่องอะสับอะไรล่ะ สับอะไรอะ เขาก็ยังไม่เข้าใจว่าเราใช้คำว่า subscribe แล้วเราพูดไปว่าสับตะไคร้เขาก็ไม่เข้าใจไงคุณเขาก็ไม่มาสับตะไคร้ให้เราหรอกเราก็โอเคไม่เป็นไร งั้นอย่าลืมนะคะเอาแค่นี้ก่อนนะแล้วถ้าไงก็ ไปเจอกัน ที่ แมคโดนัลด์นะคะโอเคค่ะ